เอาให้ อ้าวต่อต่อ
ค่ะ
อ้าวนั่นไงเห็นไหม เขมรเร็วมาก อา Army Military Force เขารายงานขออนุญาตเถอะ ฝ่ายกัมพูชาพาคณะ เอ โอ ที ลงพื้นที่ไปแล้วเมื่อเช้านี่
ใช่ค่ะ นี่รายงานล่าสุดจาก Army Military Force นะคะนายอุมราตีผู้ว่าราชการจังหวัดบัน
อมเรียเตย
ผู้ว่าราช
ชื่ออมเรียเตย
ผู้ว่าจังหวัดบันเตียเมียนเจย
พร้อมกับ
กองทัพกัมพูชาค่ะนำคณะผู้สังเกตการอาเซียน เอ โอ ที นะคะ ลงพื้นที่อย่างเร่งด่วน
อืม
เพื่อตรวจสอบอาการบาดเจ็บของพลเรือนชาวกัมพูชา สาม ราย
อืม
กำลังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่น
อืม
มงคลบุรี ซึ่ง นายอุมเรียเตย อันนี้คือแต่ถ้าคำไทยก็อาจจะอ่านอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่าเอาที่อ่านอย่างนี้พี่ตรวจสอบแล้ว
อ่า โอเค
อมเรียตรี
อุมเรเตยได้พยายามบิดเบือนและให้ข้อมูลที่เป็นความเท็จแก่คณะผู้สังเกตการอาเซียน โดยกล่าวอ้างว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการที่ทหารไทยกราดยิงพลเรือนชาวกัมพูชาที่หมู่บ้านเปลยจันทร์จังหวัดบันเตียเมียนเจย เมื่อช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจะมีการกล่าวหาทหารไทยในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
อืมนี่ไง ไวมากเลยเห็นไหม เอ โอ ที เขาลงแล้วเนี่ยตะกี้ผมพูดชื่อพรรคผิดเหรอ พลเอกรังสี หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจ
พรรคเศรษฐกิจค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษคือ Economic Party
ค่ะ
อ่าถ้าพูดผิดอะไรไปก่อนนะให้เข้าใจว่าพรรคเศรษฐกิจ อ่าอย่ามองข้ามเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงกระแสเรื่องการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนะ อ่าเพราะจะมีคนประชาชนคนไม่น้อยทีเดียว
คือชื่อพรรคจะคล้ายๆกันบ้างอะค่ะ
อ่า อ่ามันมีไอเดียนี้ไง
ใช่ ใช่ค่ะ
มันจะมี อย่างที่บอก อ้าว ตกลงดูล่าสุดไหนดูอีกทีสิ
นี่ค่ะ เอ โอ ที ลงพื้นที่ไปเร่งด่วนแล้ว
อ่าที่บาดเจ็บสามคนอยู่ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลมิตรภาพกัมพูชาญี่ปุ่นมงคลบุรี อมเดียเตยพยายามให้ข้อมูลกับ เอ โอ ที โดยอ้างว่าเหตุการณ์เกิดจากการที่ทหารไทยกราดยิง กราดยิงพลเรือนชาวกัมพูชาที่หมู่บ้านโปรยจันทร์ เมื่อเย็นวันนี้ ก่อนจะป้ายสีทหารไทยในสังคมออนไลน์กัมพูชาอย่างกว้างขวาง อ่า นี่ไง เร็วจริงๆ กัมพูชาเนี่ย ถ้าดูลำดับที่กัมพูชาปฏิบัติการตั้งแต่เมื่อวาน สื่อนำจังหวัดออกแถลงการบันเตียเมียนเจย
ค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงข่าวสาร แถลงการกระทรวงกลาโหม แถลงการกระทรวงต่างประเทศระหว่างนั้นฮุนมาเน็ต โพสต์ ยังขาดทุนเซนดูสิ กรรมการสิทธิ์
ใช่ค่ะ
ของกัมพูชา
กรรมการสิทธิ์กัมพูชาโพสต์ไปแล้ว
ล่าสุด เอ โอ ที เข้าแล้วแปดโมง
ลงพื้นที่ไปแล้วค่ะ
อืม อ่ะ